สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2518 วันนี้มี 3 เรื่อง มาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวอสม ฟังทางนี้ครับ 3 เรื่องนี้บางคนก็ประสบพบเจอครับ บางคนก็ไม่ประสบพบเจอ แล้วแต่กรณีนะครับ เป็นเรื่องอะไรฟังครับ เรื่องที่1ครับเงินค่าบริการ 2,000 ไม่เข้าบัญชี เมื่อวานนี้ครับวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 นะครับ ก็เป็นวันที่โอนเงินค่าบริการ 2,000 บาทเข้าบัญชีธกส.ให้กับพี่น้องอสมครับ ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะปกติกันก็คือเงิน 2,000 เข้าบัญชีธนาคาร แต่ว่าก็มีอสมจำนวนหนึ่งอาจมีคนไม่ได้รับเงิน 2,000 ประเด็นนี้แหละครับก็มีบ้างทุกเดือนนะครับ ในแต่ละเดือนก็จะมีคนไม่ได้รับอยู่ สาเหตุของการไม่ได้รับ ถ้าไม่ส่งรายงานอสม1ก็ไม่ได้รับนะครับ แต่ว่ามีหลายท่านที่ส่งรายงานอสม1แต่เงินไม่เข้าบัญชี ใครก็ตามนะครับที่ ส่งรายงานอสม1ตามปกติอยู่ แต่เงิน 2,000 ไม่เข้าบัญชี ให้ไปแจ้งคุณหมอรพสตด่วนนะครับ ยกตัวอย่างงวดเมื่อวานนี้ 15 พฤษภาคม 2568 ถ้าหากว่า ใครไม่ได้รับเงินค่าบริการ 2,000 บาท แต่ส่งรายงานอสม1ตามปกติ ให้ไปแจ้งที่คุณหมอรพสตของท่านนะครับ เพื่อคุณหมอรพสตของท่านจะได้รายงานไปยังสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ เพื่อที่จะแก้ไขให้ต่อไปนะครับ หากแก้ไขเป็นผลสำเร็จ งวดหน้า เดือนหน้ากลางเดือนหน้าจะได้รับ 2 เดือนนะครับ ก็คือจะได้รับของเดือนพฤษภาที่ไม่ได้รับนี้ด้วย แล้วก็รับของเดือนมิถุนาครั้งหน้าด้วยนะครับ เอาใครเงินไม่เข้าไปแก้ไขครับ ติดต่อคุณหมอรพสตนะครับ เรื่องที่2ครับมีสมาชิกชกสอสมหลายท่าน มีเงินในบัญชีธนาคารแต่ไม่โดนหักชกสอสม ประเด็นนี้ก็ต้องแก้ไขครับ ถ้าหากว่าไม่แก้ไขปล่อยไว้เฉยงวดหน้าก็จะไม่หักอีกนะครับ เพราะนั้นถ้าใครไม่โดนหักเงินชกสอสมเป็นสมาชิกชกสอสมนะครับ แต่ไม่โดนหักเงินในบัญชีก็มีให้ถ่ายหน้าบัญชีธนาคารหน้าที่มีเลขที่บัญชีธนาคารนะครับ ถ่ายเอกสารแล้วก็ถ่าย หน้าบัตรประจำตัวประชาชนด้านหน้านะครับถ่ายเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนด้านหน้าไปแจ้งคุณหมอรพสตของท่าน เพื่อให้คุณหมอรพสตของท่าน แจ้งไปยังสมาคมให้ว่า ไม่โดนหักจากบัญชีธนาคารนะครับ เดี๋ยวสมาคมเขาจะตรวจสอบให้ สาเหตุใดที่ไม่โดนหักสมาคมเขาก็จะแจ้งมานะครับ ถ้าเขาแจ้งมาแล้วเขาก็จะแก้ไขให้หักเป็นปกติ ครั้งหน้าก็เงินใส่บัญชีไว้ก่อนวันหักครั้งหน้า ให้ครั้งหน้าได้หักครั้งที่ไม่หักนี้ด้วยและหักของครั้งหน้าด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นต้องไปแจ้งคุณหมอรพสตเพื่อให้ส่งให้สมาคมตรวจสอบนะครับ เรื่องที่3ครับ โดนหักชกสอสมแต่โดนหักหลายรายการเกินไป เมื่อวานนี้15พฤษภาคมเขาหักไปช่วยผู้เสียชีวิต 1,020 รายครับหัก397บาท80สตางค์ ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนก็หัก397บาท80สตางค์นะครับ ส่วนใครที่ค้างจ่ายเดือนก่อนก็หักหลายรายการกว่านี้เพราะนั้นใครที่ค้างจ่ายเดือนก่อนก็เขาก็จะมีหัก2รายการบ้าง3รายการบ้างตามที่เราค้างจ่ายนะครับเพราะนั้นในกรณีคนโดนหักหลายรายการก็แสดงว่าท่านค้างจ่ายเดือนก่อนๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่าท่านใดไม่ได้ค้างจ่ายเดือนก่อน มั่นใจเลยว่าตัวเองไม่ค้างจ่ายสักเดือนแหละ ในกรณีที่ท่านโดนหักหลายรายการนะครับก็ให้ถ่ายหน้าบัญชีธนาคารที่ท่านโดนหักหน้าที่มีเลขที่บัญชีธนาคารนะครับถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนถ่ายด้านหน้าบัตรนะครับ แล้วก็ถ่ายรายการที่โดนหักล่าสุด แล้วก็ถ่ายรายการ เดือนก่อนๆที่เคยโดนหักไปแล้วแต่มาหักเดือนนี้อีกเพราะว่าท่านคิดว่าท่านโดนหักซ้ำเคยหักไปแล้วเมื่อเดือนก่อนแล้วมาหักเดือนนี้อีก ก็ไปแจ้งคุณหมอรพสตเสร็จแล้วคุณหมอรพสตเขาก็จะส่งเรื่องนี้ไปให้สมาคมตรวจสอบนะครับถ้าหากว่าสมาคมเขาตรวจสอบแล้วปรากฏว่าหักของท่าน หลายรายการจริงทั้งที่เคยโดนหักมาก่อนหน้านี้แล้วแต่มาหักอีกเขาก็จะโอนคืนเงินให้นะครับเขาก็จะโอน เงินคืนให้ในรายที่ไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนแต่หักหลายรายการเขาก็จะโอนคืนให้เขาจะมีการตรวจสอบให้แต่ว่าต้องไปแจ้งคุณหมอรพสตส่งเรื่องไปสมาคมให้ตรวจสอบให้นะครับ อย่าลืมนะครับคุณหมอรพสตแต่ละท่านนะครับเขาจะมีรายกลุ่มสามารถติดต่อกับสมาคมชสสมได้หากมีปัญหาเรื่องใดเกี่ยวกับสมาคมชคสสมพี่น้องสามารถไปปรึกษาคุณหมอรพสตของท่านได้คุณหมอรพสตท่านที่จะให้คำปรึกษาท่านได้ก็คือท่านที่1ผอ.รพสตนะครับท่านที่2ผู้รับผิดชอบงานอสมของรพสตแห่งนั้นๆครับ ทั้งหมดก็คือ3เรื่องที่นำมาบอกกันวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ